เออย่างน,นี้ก็สร้างเฮากับร่งเก็บรายละเอียดเรื่องซีอยู่ทางนี้เนาะ,ะเป็นสร้างซีเป็กนกับซซอยอักนก่นอนมาพาไปไปผูกแขนเออไปผูกแขนเนาะบไปผูกแขนแต่ว่าลูกสิเอาเงินให้อัไนไว้ซื้อในอยู่ในกินให้สร้างให้คนเด้อบันเปนผูกแขนเนาะคนเดินเนาะกินธรรมดาสิเออกินธรรมดาซี่เสื้อ เบิ้งเบื้องเบื้องเสร็จพินองเลยเก็บจุทะลุไหนตาตั้อ้าวเนาะสองภูมิเมียเด้ออาจารย์ซอยเอ่อขึ้นเพื่อนใหม่มื่ออื่นเด้อเนาะสองนี่มวยมาจ้างเด้อนี่เด้อมวยมาจ้างให้ฟรีได้นั่งใจมอบให้แล้วเออ่ไว้ซื้ออยู่สิกินจะกินช่วยจุติ ไปชื่อใช่จะเป็นคำไหนได้หนึ่งสองสามสี่ห้าอ๋ออันนี้เป็นเป็นพิเศษสร้างได้ตัวนี้เด้อะห้าแสนเด้อะ อ่อนสิยับย่ายใส่ซอยตาวล่าพี่น้องไงอ้วนขึ้นกลับมาเขา้าบึงสม้มบ้านสีฟ้าก่อนสีลำล่าจากกันพี่น้องไงเนาะ เป็นจังใดพี่น้องเลยเนาะเมื่อใส่สังกะสงกะสีเข้าไปขอบสีสม้มเดี๋ยวเบิ่งเพลินคืออมส้มพูเนาะโอ้แกง,งามคมเล่าเด้พี่น้องเลยน้องเอ็ดเพลินเลือกเองด้อันี้เน,นาะโอ้สีฟ้าตัดขอบด้วยสีสม้มเดี๋ยวเบิงบ่งแบนอมส้มพูแบบนึง เนาะเจ้าของบ้านพันยิ้มเปิลเปิลอยู่พี่น้องเลยเนาะลืมหดโคมเจ็บบาทนี้เอาอย่างนี้ก็สร้างเข้ากำลังเก็บรายละเอียดเรื่องซีอยู่ทางนี้เนาะเป็นสร้างซีสร้างซีในตำนาน เอา้าพี่น,อน้องเลยโตเนาะแหลงองค์ตรงบาทนี้เพราะว่าสีมันเดือพี่น้องเลยเดือลายโยเราก็เลยเให้สร้างเพิน่นย่อมให้เลยเนาะเพื่อให้มันเป็นไม้ปรูแอ๋สีเข้มแบบเพื่อนของพ่อเล่าวาันซะแต่เนาะบางจันท์จะตัดขอบ โมมันนี่พี่น้องเลยเพิ่อนโมเนาะเอโมุอะไรมาชัดๆโมุมันเป็นสีขาวเพราะว่าอยากให้มันโมอยากให้เฮือนมืดจนเกินไปแต่เขาเห็ดอันสีเดียวแล้วมันสีเห็ดให้มืดนะเนาะอ่ายังโมเล่อพี่น้องเลยเป็นยังไงเบิ้งยุ่งเหรอพี่น้องเลย เดียบร่อยพี่น้องไง้หลังคาบอ่อได้เบิดปานใดเด้อพี่น้องไง้หมูกทู้พุ่เน่เพราะว่าย่านลมเนาะเบิดหลายลมสิพัดพูดดีพูดพดีพี่น้องไงธุรกิจของบ่อจันประมาณนี้แหละเนาะงามเบิดลายกะมันสั้นพุ่มเออเออโต เด้อพี่น้องครับอาเด้อเรียบร้อยแล้วเป็นจังไดน้องล่ะคันอยู่บ่นี่เนาะเบิ่งๆอยู่เด้มันก็ยากยุบลงดิเด้เนาะเวลามือเจ้ามันเพื่อนมันหยังบ่ต้องเก่ามันมันสิติดเสื้อเออกินเฮ็ดกินยากินข้าวักอนก่อนื้ออื่นเช้าื้ออื่นบ่เห็นื้ออื่นนี่แน่นอน นี่พ่อพี่มาทำเนี่ยทำพ่วมนิจใจแน่พี่น้องเลยเนาะพี่พ,พี่มุมนี่ยืนอยู่เพื่อนเจ้านี่นเนาะพอแดดซองพี่น้องเลยตอบสายตาปับปัป๊บเนาะเออเป็นนี่ได้น้องมักบ่เพื่อนสุดใจอยู่บ่ได้พี่น้องเลยเนาะแต่โมเมนต์เพื่อนว่าจันค่อยก็ยังว่างามเลยได้พี่น้องเลยเนาะเออเป็นสี สว่างถูสว่างตาโอ้หลังคาเรากับเขากันยิ่งได้พี่น้องเลยมเมน้นว่าโบาเข่าเด้อหลายถู่หลายคนเพิ่นว่าโอ้ยน้องเอ็ดเอาสีคิดแล้วว่าทันอา่ามันสีสมโบเขากันเด้กับสีฟ้าว่าทันบัดเพอใส่เลยกันเนาะเขากันได้พี่น,องงงน้องใหญงามเนาะตาถึงขึ้นกันได้เราเนี่ยเนาะเออไอ่สี ลำลามื้อปะคั่นไดป่ะเออบ่มีของผักว่าซั่นแหฮะบ่มีของบ่มีหยังกระยาดอกพี่น้องก็บ่เป็นหยังดอกขอให้เจ้ามีอยู่มีกินก็พอแล้วเนาะไปยกไปย่อสร้างีแล้วมื้ออื่นเนาะขึ้นเฮือนพ่อเจ้าบ่ได้โอ้เดี๋ยวว่าจสิอยเงินก่อนสิกลับบ้านเด้อได้เพราะว่าคือสิบ่ได้อยู่สิได้มือปะแล้วเนาะ ่าเดี๋ยวสิเอาเงินซอยซอยเวียกนําก็ได้กันบ่ได้ซื้อปลกปลกแคนดวงหน้าเนาะอ๋อพี่น้องเซาไว้เด้อเจ้าก็ได้เนาะล้ๆมันมันบ่ได้คั่นแล้วก็กินข้าวข้าวก็ก็จั่นเอาให้อันนั้นชินก็นอนเลยแล้วกินอืมหลับเลยเกตื่นเดตื่นแล้วก็รู้สึกว่าบคั่นปานดบาดนีมื้ออื่นอ่าเป็นตุ้มเป็นติ่มนี่มันก็สิยุบลง นาะหมดล้านช่องเฮ้ยังไงได้บาอนลาวเนาะเพิ่นพาไปเงินถ้าบุญใหญ่ใจดีนั่นอือเอาให้ตอนว่าเอาเงินตัวนี้ไปเฮือนแล้วอาจารย์ลาวมาบ่ทันลอาจารย์ลาวก็เลยมอบเงินให้เก็บมนอืลเอาเงินตัวนั้นไปโอ้ได้เพิ่นใส่ือใช้ยาให้เพิ่นเอายาแก้แพ้ให้พี่น้องให้กิน้ก็ให้ักเนาะได้ เศาบานี้บขั้นบกขั้นเนี่มันก็ลงเองดอกแต่ทุกคนเป็นกันทุกคนเพิ่นว่าอยู่เนาะโอ้ยบ่ต้องให้ราพี่อนเอ้ยย่าตตายเราอะเนาะเพือนงามบนิ้วอื่นซะโอ้ยว่าสันพี่น้องเอแล้วแบเป็นเชนี้เองคิดร้ายบานี้่านเให้บานี้เลยเนาะอ่อเป็นป่วยไปี่เดียวกินข่าให้กระเต็กแ้ยเนาะ อต้องกินข้าวกินหน้าเฮ็ดไอ้มันแข็งแห้งมันจังสีต,ต้านทานต่อภูมมแพ้เนะาะสาเจ้าไว้ยอมแพ้มันยิงกระติกเร็วนเนาะขัดกปเลยพี่นำไงม,มามาขอถ่ายหูบด้วยนี่นี่มายืนอยู่พี่กวดมีบีหล้วเออมีแลังมียังกงนิ้วนิ้วเออนิ้วนิ้วทุงบี้เ,เออ ถ้าเบิ่งเพิน่นใุส้ตัวนี้ก่อนเชิญก่อนสิกลับบ้านชาพี่น,องงน้องเลยเนาะภาพมันยังบ่อยากง,งามประไดยังบ่เห็นอ่าลูกติงไอ <c oughs> พิ่นติดลูกติงสักก่อนสิกลับบ้านเอ,อ้ารอสักครู่พี่นองง้องเลยจวดขนาดสร้างเฮากระไดมือนี้นเนาะคักเนาะสรา้างเนาะแรงเบิดมือเลยมือนี้เนาะ <c oughs> นอนอยู่นี่ก่อนแรงเนาะอ,อืม นอนหลังไหนหมือแรงนี่นนหลังนั่น,ะนวะเออเพิ่นไรเพิ่นไรที่น่ะเ <c oughs> <c oughs> จ้าของที่เพิ่นยึดเนาะโออเอาเพิ่นเนี่ยพี่น้องเลยเออกำลังนอนอุ่นๆแล้ววะง่ายมาพี่มือแรงเนาะมีแต่คำน้องหายเศร้ากะพากันเก็บได้ตรงไหนเด้อเก็บอ่านี่แหละตะลุมตะลางปาดกวดาจัดมันไม่ได้นำไม่ได้เข้ามองน่นมองไหนมองชนชื่ออ๋อคนไัยเลยเด้อ เพิ่นใส่อันลุบเลยดิยดดบุกเขา้าเนาะเพิน่นใส่แล้วเพราะว่าบอจันท์ซื้อมาให้เพิ่นแล้วเนี่ยน,นะมันมีนั่นอยู่เมนบอซางใส่แล้วหรือว,ว,ว่าเนาะอันสังกะสีลงเหรอเนาะเรือบร้อยมันเลดมันซองมาซื้อเขามันเห็นมันคึ้แจ้งได้อยเออเออรับรองบอซัน หลับลอกเปียกแน่นอนเอ่อเนาะเอาเป็ี่ยนยังดอกเนาะแถามันคูมันหัวกะเอิ้นเพิ่นมะไม่บ่ะไรเคยซือยู่กันโดนเติบอยู่ดอกกับสร้างเพิ่นนี่เนาะรับประกันโยอันนั้นเพิ่อนชายให้แล้วอันว่าจันซื้อลบมันยังมาให้เบิดครบเรียบร้อยคือสิเดือยโยเบิ่งนี่บ่เดือบ่ลบมันขอบข้างมันเพราะว่าซื้อมาเพื่ออยู่เดือกะบ่บไล่เนาะ เอา้าขึ้นมาเบิ่งก่อนก่อนสิลำลาก,กอะไรพี่น้อง,งเอ้ยเนาะไม่เสียลาเดือบาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเดือ,อยอยู่กะเอาไวเ้เฮ็ดเฮือนคั่วเพราะว่าทางอาจารย์เล่าพนมมีงบเฮ็ดเฮือนคั่วอยู่กัออพอดีแหละเป็นนี่พี่น้อง,งเอ้ยหรือว่าโบเรืออะไร อมืดอือคือพี่้องเลยเนาะนี่อืมอืมอือ่าถ่าสีอยากได้เฉยจุบโอโอออห่าสิพันหนึ่งอันมิจุบบอเฉยจุ กตอืมคนมากพอว่าปรคับปรคองผู้ชุ่มช่มอยู่เออคุณีบอคนว่าอยากซอยจุนะโอ้ยมันเผยยอดลายนะซอยจุนะเนาะเออเดี๋ยวสิเอาอซอยจุห้ยยุหรอกพี่น้องเลยเนาะก่อนสี่ร่ำลากันกับสิมี อันนั้นโยขาทาสีให้แล้วเนาะจากสี่0ิปหาิพันได้อยู่หรือวะโอ้ยสอยกันวะเนาะอย่าลืมเอาสีขาวใส่มุให้คอยเด้อมันจะงามเด้อแมนแมนเฉพาะตัวเดียวนั่นอันนั้นสีสีใหม่หมดเลยไปนอนาแร่แบบนั้นออมือนจะเปื้นแน่แบบนั้น กะสิพยายามนะบ่ให้มันเปื้อนได้ซังเด้เนาะสวัสดีเด้พ่อสวัสดีครับนึงกําลังสิกลับปะได้ได๋นี่เนาะมามายืนเฮียกันอยู่2 2เท้าอจูดงด้มื้อนี้จูดงเอ่ออีหยังกจูจูเนาะจูจูยังเมื่อเมื่อบาดนี่เมื่อเฮือนได กลับแล้วมึอนี่กลับแล้วมึอนี่เฮ็ดบ้านี่ไดจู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 วินจูวินจูวินจูดงเนี่ยมียังจูดงมือเฮือนอ่าก็ถือเล่นเนาะจูวินในบ้านเนาะดงในฮือนเออจูวินมึอนี่ดูกชีจูวินเหรอเออชีแก้วานแหละมึอนี่เนาะเวลเวลามืออื่นกับไม่ได้เห็น โอ้ยบอได้ขืนเฮือนน้ำแล้วเนาะเห็นตีได้บ่านี่ใชได้กินต้มไก่น้ำมายืนเฮี่ยงกันตุ๊บเป็นอย่างไรเนาะได้เฮือนงามเห็ดหางกันแท้เนาะยืนเฮี่ยงกันให้เบิ่งแนี่ยจะคือเนาะเป็นอย่างไงเป็นนีได้พ่อสีสันลูกเอือนของลูกชายงามเนาะโอ้สีอ่อนก็พอนิดนึงเพราะว่าพอแก่แล้วเนาะสีเข้ม ลูกยังใสอยู่เนาะ,นะ <c oughs> ก็เลยเอาสีฟ้าสว่างสว่างตัดด้วยไม่ประดูพี่น้องไงเนาะ,อะขอบสีขาวอ่าครับสำเร็จพี่น้องไงมือนีน้เนาะครบเรียบร้อยอ่ามือดอือคือพี่น้องไงเวลากับมืดคือกันเนาะเอา้ามาพี่มายืนอยู่ใกล้เฮื่อนเจ้าพี่เดี๋ยวเฮาสี่ซอยเวียกมืออื่นเนอบไ่ได้ผูกแขนน้ำบ่ได้อยู่ผูกแขนกับ ซอยแคนก่อนมาพอมาบริผูกแขนเอ้บริผูกแขนเนาะโอบริผูกแขนแต่ว่าลูกสิเอาเงินให้อันไว้ซื้อในอยู่ในกินให้สร้างให้คนเด้อบมเป็นผูกแขนเนาะฟื้นเอิ้นเนาะกินธรรมดาเสียเออกินธรรมดาเสื้อเบื้องเบื้องเบื้องเสร็จพี่น้องเลยอ้าวเนาะสองผู้เมียเด้ออาจารย์ซอย เออคืนเฮือนใหม่มื่ออื่นเด้อเนาะสองแสนกีบเด้อยวพอเด้อเนาะมันยืนมันยืนเนาะอยู่ดีมีแห้งเนาะอพี่น้องเงกระดูกเลาะอยู่ดีมีแห้งให้ปลอดภัยให้ประจอยพรให้ก็พอใจเ้ยเนาะโอ้พี่น้องเงเมื่ออื่นสิได้นอนมือใไม้ได้เมื่ออื่นเนาะคืนแรกแหกมานกระพันดีกระบอกกันนี่เด้อ พอบริษัทเล็กอ่าบริษัทชื่อเล็กอีกบริอเล็กขอชื่อประจบริเล็กนงงดีดีดเนาะเล็หวยนี่มันหมพายด้วยหรอกแต่ชื่อยุ่่อยก็ได้ถ้าอย่างนั้พอบริษัทเล็กบปตีเลยบริษัทเล็โดยโยนชือประจานี้เป็นเาบเขานี่ก็บชื่อเลยเนาะบริษัท่อเอโอเคมีแต่

สร้างมาพี่ใส่ซอย,ยจุนะหนึ่งสองสามสี่สี่คนสห,ห,ห้าคนเลยห้าคนห้าคนโบอู้ไอ้เนาะเห็นยังไงเด้อบาทนี่พี่เราเงินมึงเงินเด้อเนาะนี่แต่พยายามโม่ให้มันโม่ให้มันเปื่อนเด้อ เนาะอ่าย้อมตรงมงวันใดนี่แหละสําคัญเอาเอาปล่อยเอาบันใดเด้อเนาะเนาะเออมันย้อมเบิดอยู่เด้เนาะแม่มันเนาะทั้งแม่ทั้งลูกเนาะให้เป็นแดงเบิดเลยแต่ว่าอย่าลืมมันเด้อเนาะมันมาเนาะแม่นๆมีแต่มุมุอย่างเดียวเอาเนาะอันนี้ โมยมาจ้างเลยนี่เด้อโมยมาจ้างให้ฟีได้นี่เงื่อนไขมอบให้แล้วเออไปซื้ออยู่ซื้อกินจะกินช่วยจู้ตีไปซื้อใช้จะมันคำไหนได้นี่เอาไปแก้ที่รุ่เลยโอ้ยเนอะพี่ลองหน่อยมีขายอยู่บนแถวนี้กันมึงจันมึงจันนี่จะค้นก่อนหนึ่งสองสามสี่หาคน โอ้ยสี่กับพ่อมั้งตามใจเลยมั้าไปด้หนึ่งสอามสี่ห้าอันนี้เป็นเป็นพิเศษสร้างได้ตัวนี้เ้ออาแสนเ้อสร้างเนาะว่าสั้นแาบนี่ได้ผมไม่สนใจลายเนาะเึงอนไรงานประกานมันเป็นแ้วไม่ได้ยู่ต้องทำใหม่สุดเนาะในการบดเด้อเนา มากัน mm กินอะรน้ำเล้าม oh, uh, ือื Claudia, ่นน้เล่าได้เลยเป็นนก่อนอยู่กันคนกินข้าวห่วงผ้ากันก้อนอย่างลำลาจังไรกันเนาะคือสีแนวยูมืออื่นเนาะคอยยังเตอนี่มอนี่กับคือสีแน่เลยคืออะไรกินตุกิงนี้เทพื้นอีกความงานต่อไปอีกอยู่เเพื่อนกับเจ้าครับคือกันบ่ เฮิดครัวก <ane ep prend ere> ็ฮักงานหลายเด้นี่โอ้ยมาๆขึ้นมาโอ้ยๆๆเนาะเอามาแล้วเอาดีใจนําเนาะทางเจ้ามีวียกมีงานายกดีใจนํานะเอาพี่น้องมานําเนาะปันกันเราจะแบ่งปันกันเฮ็ดนั่นแหละเนาะเอ่อี่เพิ่นี่โตแลพี่น้องเนาะเฮากโอ้ยบ่วบ่ทันแล้วกให้ผู้อื่นนําเนาะ

เอาใจได้กับใจลายเนาะเดินทางป้าก่อนเด้อมี้ยังฝากตอนม่อมื่อสิบอยอะไ้ยังบเห็นเพือนเพื่อนจะเคื่อชมได้พี่น้องเลยเนาะโอกาสหน้าผาไหม่พามืเบ่งดูงเงแยนเด้อเนาะสิกินตมไก่น้ำดีโอยไไเดียจะไปยังไม่ได้เห็นนะเนาะโอ้ยมีลองบัวจ๊กเพือนเพื่อนสดื่นมือหนาบม่ได้แล้ตามมือเพื่อนเรานมือหนานี่เนาะทางเพืเนี่พี่น้องไหย อเดินทางน้องเอ็ดเนาะขอบใจหลายๆเด้อน้องเอ็ดเด้อเมื่อป้าก่อนเด้อมืมอนี้เด้อร์เดินทางอดไทยเด้อร์เฮือนเจ้าผู้หล่เนาะรอบหน้าลมในจังหวะกันเนาะขึ้นเฮือนขึ้นซ่านเดี๋ยวให้มันครบไปเลยพี่น้องไงจังขึ้นบัดเดียวก็ได้เอาทาตัวสร้างพี่น้องไงเอาเนาะยังบบสมบูรณ์แบบปันใดพี่น้องไงยังบบทันแล้วครับอ่าเมื่อแล้วจจังหวะกันไม่อีกเนาะ อ่าสีสาอีหยังก็ยังทาแล้วอ่ายังประมาณ90 95%พี่น้องยังอีก5%เนาะอ95%แล้วยังอีก5%ก็แล้วะล,วลวะว่าซั่นซะว่านังนี่เ <c oughs> นาะอ่าเอา,เอา,เอาพี่น้องเอ้ยก็ดีมุกดีใจน้ำน้องเพิ่นเนาะกหลายคู่หลายคนก็โอ้ว่าซั่นอ่าสุดยอด เนาะสีสันแสบตาขนาดประสนพี่น้องเลยเออหลังคาสีส้มเนาะไปสักพี่น้องล้ำลาก่อนเด้อสักคลิปนี้กับกัวสีเดินทางเนาะกัวสีฮอดอ่าบ้านฮอดเทือนกับคำพวกแหละพี่น้องเลยเนาะกับหลายมือหลายวันได้ขึ้นมากับสีล้ำลาก่อนคลิปนี้กับได้พี่น้องเลยเนาะเอาขอบคุณขอบคุณทุกการติดตามเลยครับส้มเนาะ เดินทางไปทางใดแต่ตลอดปลอดภัยเนะาะผู้ใดที่ครับที่บ่งที่ส้มอยู่ในตอนนี้กับหักษาสุขภาพเด้อพี่อ้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแห้งลำ,ล,ำล่ำรวยๆเนะาะเดินทางตลอดปลอดภัยขึ้นเหนือลงใต้ด้วยความสมันติภาพพี่้องเลยเอาลากรสบายดีสวัสดีวัสุขภูสุคนสบายดีเด้อพี่้องเด้อเนาะไปมือหนามือหนาสิมาไม่อีก น้อฮตเมื่อป้าก,ก่อนเนอะนอยอ้เมื่อหนาพ่อกันไหมหนึ่งเข่าหนึ่งน้ำเรียบร้อยแล้วบ้อมือนี่ียบร้อยแล้วออ้อาบน้ำแล้วยังโอ้บคำเนาะ หนาวเด้หน่พี่ดำเงยเอาลูกก่อนผมมีคนอุ้มลูกโอ้ยพี่ดำเงยนี่แหละปิงอาบอยู่ใกล้ๆนี่มันบวชหอนหาชิพันดอกเนาะมันบวชของบุทบันเห็นนี่ได้เสียอาบนี่ก่อนเด้อเนาะเมื่อป้าก่อนเด้อสบายดีเด้อมักอยู่บ่อสีเฮือนเป็นที่ใดเป็นที่ใดสีเฮือนงามบ่งามเอาเอาแบบคุ้มจริงเลยงามงามโมโมนเม้นนั่นบ่โมนิเม้นเก่งใจระเบ้าบ่ gam nó mặc nó ok anh vô nắm bò ly phạt nắm bò ly hơn ok ai thôi nó mưa pa đây nong đơ đi mi hang đơ bừng nhang cả đơ đó đi đây làm la con, nó, kiểu cảnh mây đi nong đây bài đi